กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา
สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูรักกลับมาทักทายเด็กๆด้วยเป็ดสีสันสดใสน่ารักเลยนะคะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้คุณครูรักจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไร ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องหน่วยสีสันสดใสค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูรักอยากรู้ว่าเด็กๆรู้จักสีอะไรแล้วบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะชวนเด็กๆ คนเก่งทุกคนมาหมุนวงล้อสีกันค่ะ เด็กๆเห็นวงล้อตรงนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อสีกัน แล้วถ้าออกมาเป็นสีไหน เด็กๆช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ว่าสีที่หมุนได้เขาเรียกว่าสีอะไร เอาละค่ะ เด็กๆสังเกตตรงลูกศรสีดำบนวงล้อนะคะ ถ้าลูกศรชี้ไปที่สีไหน เด็กๆตอบทันทีเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหมุนกันเลย หมุนติ้ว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  จะออกเป็นสีอะไรนะ อ่า ปลายลูกศรสีดำชี้ไปที่สีนี้ค่ะใครตอบถูกบ้างนะว่าเรียกว่าสีอะไรเอ่ย ต้องแล้วค่ะ สีนี้ก็คือสีชมพูนั่นเอง สีชมพู เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พิง พิง สีชมพู เราไปหมุนวงล้อต่อกันเลยค่ะเรามาหมุนวงล้อกันต่อเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มได้เลย สังเกตที่ลูกศรสีดำนะคะ ว่าจะไปหยุดอยู่ตรงสีไหนเอ่ย อ่า สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ ม่วงนั่นเองค่ะ purple purple สีม่วง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปหมุนกันต่อเลย มาทายสีกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ารอบนี้จะเป็นสีอะไร จะหยุดยังคะเด็กๆ ตึ๊บ อ่า สีที่ลูกศรสีดำชี้คือสีอะไรคะ เด็กๆ คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษนะคะ yellow พูดตามนะคะ yellow เก่งมากค่ะ เราไปหมุนวงล้อสีกันต่อเลยดีกว่า มาทายหมุนวงล้อสีกันต่อนะคะ เด็กๆ ดูซิรอบนี้เราจะได้สีอะไรนะ อ่า สีนี้เลย ใครตอบได้บ้างคะ อ่าค่ะ สีนี้ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ green green สีเขียวก็เป็นสีที่เราพบเจอได้ทั่วไปเลย เวลาที่เราออกไปมองต้นไม้ใช่ไหมคะ หรือที่ที่เป็นป่าไม้ เราก็จะเจอสีเขียวเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปหมุนวงล้อกันต่อเลยดีกว่า หมุนกันต่อเลยค่ะ มาทายดูนะคะว่าเราจะได้สีอะไร ชึบ เอ๊ะ สีนี้คือสีอะไรคะเด็กๆ ฟ้านั่นเองค่ะ light blue light blue สีฟ้าเด็กๆก็จะพบเจอที่ไหนนะคะ อ่า ถ้าเรามองขึ้นไปแหงนไปมองบนท้องฟ้า เราก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ เยี่ยมเลย
ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งจังเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูรักก็ขอจากลาเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แต่คุณครูรักอยากจะฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้วันนี้ด้วยนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดไปเรียนชั้นอนุบาลสองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูรักขอจากลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ